สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้เป็นพฤหัสในสัปดาห์ที่สี่ เทศกาลปัสกา เป็นบทอ่านจากคำบรรยายพระสารนักบุญยอห์นโดยนักบุญออกัสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรสังฆราชนะครับในหัวข้อสั้นๆบอกบัญญัติใหม่นะครับซึ่งพูดแค่นี้เราคงจะพอเดาออกพอจะเข้าใจแล้วว่าหมายถึงอะไรนะครับ เราประทานบัญญัติแก่ท่านให้ท่านรักกันและกันบัญญัติที่พระเยซูคริสต์เจ้าประทานแก่บรรดาศิษย์นั้นพระองค์เรียกว่าบัญญัติใหม่ทั้งๆที่มีเขียนไว้ในพันธสัญญาเดิมแล้วว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ทำไมพระอาจารย์เจ้าจึงทรงเรียกบัญญัติใหม่ในเมื่อบัญญัติ ในเมื่อเป็นบัญญัติเก่าบัญญัตินี้เป็นบัญญัติใหม่เพราะนำเราออกจากคนเก่าและสวมเราด้วยคนใหม่หรือ หรือเพราะความรักนี้บันดาลให้ผู้ฟังหรือ ที่ถูกต้องคือผู้นอบน้อมเชื่อฟังเป็นคนใหม่หรือ เนื้อหาที่แท้ก็คือพระเยซูเจ้าทรงแยกความรักนี้ออกจากความรักตามธรรมชาติ เหมือนอย่างเรารักท่านนะครับเหมือนอย่างเรารักท่านก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นความรักที่ทำให้เราเป็นคนใหม่ เมื่อเรารักอย่างที่พระองค์ทรงรักเราเราก็กลับเป็นคนใหม่เป็นเจ้ามรดกของพันธสัญญาใหม่ และเป็นผู้ขับร้องเพลงบทใหม่พี่น้องที่รักนี่เป็นความรักซึ่งแม้ในสมัยก่อนก็ได้บันดาลให้ผู้ศักดิ์สิทธิ์บรรดาอัยกาบรรดาประกาศกแห่งพันธสัญญาเดิมเป็นคนใหม่สุดท้ายก็ถึงบรรดาพระสาวกและปัจจุบันนี้ก็ได้แก่บรรดาพี่น้องต่างความเชื่อซึ่งกลับเป็นคนใหม่จากนานาชาติทั่วโลกความรักนี้ได้บันดาลให้ผู้ศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งบรรดาบรรยาการบรรดาประกาศกแห่งพันธสัญญาเดิมและรวมทั้งประชากรใหม่นั้นก็เกิดขึ้นเป็นร่างกายเดียวเพื่อเป็นเจ้าสาวของพระบุตรแต่องค์เดียวของพระเป็นเจ้าเจ้าสาวที่รับการทักทายในบทเพลงว่า ใครหนอที่กำลังเดินมาสวมเสื้อขาวบริสุทธิ์ เสื้อขาวของเขานั้นบริสุทธิ์สีขาวเพราะเขากลับเป็นคนใหม่โดยบัญญัติใหม่อวัยวะทุกส่วนต่างเอาใจใส่ถึงความสุขของส่วนรวมเพื่ออวัยวะหนึ่งรับทุกข์ และอวัยวะอื่นก็ร่วมทุกข์ทรมานด้วยอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะอื่นก็พลอยชื่นชมด้วยเขาฟังและเชื่อฟังพระวาจาพระเจ้าเรามอบบัญญัติใหม่ให้แก่ท่าน คือให้ท่านรักกันและกัน ไม่ใช่อย่างคนทั่วๆไปรักกันเพราะจุดหมายที่เห็นแก่ตัวไม่ใช่โดยมนุษยสัมพันธ์ทั่วๆไปแต่ให้เขารักกันและกันเพราะทุกคนเป็นพระเจ้าและเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดพวกเขารักกันและกันเหมือนพระเป็นเจ้าทรงรักพวกเขา จนถึงกับ พวกเขานั้นก็เป็นน้องของพระบุตรแต่องค์เดียว พระองค์ทรงนำพวกเขาไปสู่จุดหมายซึ่งเป็นจุดหมายเดียวที่ทำให้พวกเขาอิ่มเอิบเพื่อความปรารถนาทั้งหลายของพวกเขาจะสมบูรณ์เพราะเมื่อพระเป็นเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งในทุกสิ่งก็ไม่มีอะไรที่ต้องปรารถนาอีกครับพี่น้องเราได้ยินคำว่าบัญญัติใหม่เนี่ยเรารู้ทันทีนะครับว่าพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าก็สอนนะครับว่าให้เรารักกันและกันแล้วเราเมื่อเมื่อเราคุยถึงเราซึ่งเป็นคริสตชนนั้นเรามาพูดถึงบัญญัติใหม่เราก็จะบอกเลยว่าบัญญัติใหม่หรือว่าหลักของเราก็คือให้เรารู้จักที่จะรักกันและกันเหมือนเรารักตนเองนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ได้บอกแล้วนะบอกบอกไว้ก่อนแล้วว่าเหมือนเรารักตนเองแต่เมื่อบัญญัติใหม่อีกทีมาถึงนั้นนางพงศ์ก็บอกว่า ให้ท่านทั้งหลายจงรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักท่านอันนี้สำคัญนะเรามักได้ยินอ่ะบัญญัติแห่งความรักก็คือรักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองเรามักจะได้ยินคำสอนอย่างนี้รักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองนั้นก็เป็นเหตุผลตามธรรมชาติที่เรารักยังไงก็ตนเองต้องการดียังไงก็ทำดีอย่างนั้นกับคนอื่นแต่สำคัญและยิ่งใหญ่กว่าและทำให้เป็นบัญญัติที่ใหม่จริงๆนั่นก็คือ พระเยซูเจ้าก็บอกว่า ให้ท่านทั้งหลายรักกันและกันเหมือนอย่างที่เรารักท่านอันนี้สำคัญเหมือนอย่างที่เรารักท่านคือเหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงรักเราอันนี้เราก็พิจารณาดูเนี่ยว่าพระเยซูเจ้านั้นรักเราอย่างไงก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับก็คงเข้าใจดีแล้วชัดเจนแล้วว่าพระองค์รักเราอย่างไงได้ยอมตายได้ถวายชีวิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรามาในโลกนี้ก็เพื่อเราส่วนประโยคแรกที่บอกว่าท่านทั้งหลายจงรักกันและกันเหมือนกับที่ท่านรักตนเองอันนั้นก็เป็นเป็นคำอธิบายที่จะเป็นไปตามธรรมชาติที่เรารักตัวเองยังไงแต่กี้ก็บอกแล้วเราก็ต้องทำสิ่งดีสิ่งนั้นกับคนอื่นอันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวัน ที่เราเจริญชีวิตอยู่เนี่ย จึง ไม่ไม่ทั้งสองทั้งสองประเด็นนี้ไม่ผิดถูกต้องนะก็คือรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองนี่แหละเป็นภาคปฏิบัติซึ่งเกิดขึ้นได้ในความรู้สึกรู้สึกใกล้ตัวของเราเลยแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อเรามีความเชื่อเป็นคริสตชนที่ต้องรักผู้อื่นรักเพื่อนพี่น้องเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงรักเราอันนี้สำคัญเพราะนั้นเราจึงต้องรู้ว่าพระเยซูเจ้ารักเราอย่างไงจะรู้ยังไงก็แน่นอนในพระวรสารในพระวาจาในการกระทำในคำพูดในสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงบอกและเป็นแบบอย่างกับเรานี่นี่คือสิ่งสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้องเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยเราก็มีแนวทางมีหลักการมีวิธีการที่ชัดเจนแล้วว่าเราจะต้องเจริญชีวิตอย่างไรสำคัญก็คือเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเข้มแข็ง แล้วก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าให้มีความรักที่แท้จริงดังที่พระองค์ทรงบอก ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด